วิธีเช็คนะครับ เช็คสายว่าเราต่อสาย B ลบ B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 ว่าเราต่อสายถูกหรือเปล่านะครับ เราต้องเช็คก่อน แล้วมั่นใจก่อนนะครับ ถึงเราจะเสียบ เราค่อย เสียบสายเข้า BMS นะครับ เราต้องเช็คให้มั่นใจก่อนว่าเราต่อถูก ถ้าเราต่อข้ามสาย เสียบเข้าไปครับ BMS พังทันทีนะครับ วิธีเช็คของผมก็คือผมจะ วัด B ลบนี่ก็คือขั้วลบนะครับ ใช้มิเตอร์วัด ผมจะใช้มิเตอร์วัดสายเลยนะครับ มันจะได้ชัวร์ๆนะครับ ไฟเนี่ย เราวัดแต่ละก้อนมันจะ 3.3 หมด เวลาเราวัด ไฟมันจะเพิ่มขึ้นทีละ 3.3 นะครับ คอยดูนะครับ B1 นี่นะครับ B1 3.3 B2 มันจะเพิ่มทีละ 3.3 นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าไฟเพิ่มไม่ตรงเนี่ย แสดงว่าเราต่อสายผิดนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะหลวม สายหลวมอีกแล้ว นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มทีละ 3.3 เนี่ย อันนี้แสดงว่าเราต่อถูก ถ้าเราต่อพอเราต่อถูกเราก็เสียบสายได้เลย นี่นะครับ โอเค แค่นี้นะครับ ต่อไปจุดนี้นี่สำคัญมากนะครับ ให้เราหาสายไฟ เส้นใหญ่นะครับ สาย 14 AWG ก็ได้ คือสายเมนที่จะนำไปใช้นะครับเนี่ย ให้เราจำ ขั้ว B ลบตรงนี้นะครับ B ลบ ให้จำ B ลบตรงนี้นะครับ เน้นสายใหญ่นะครับ แล้วก็บักกีเข้ากับ B ลบตรงนี้ B ลบตรง BMS นะครับ เข้ากับ B ลบ ตรงขั้วแบตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องจำนะครับ แล้วก็ใช้สายเส้นใหญ่ด้วย เพราะว่าตรงนี้ ไฟมันใช้เยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าทำจริงผมจะเดินสายสวยกว่านี้ แต่อันนี้แค่ว่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ นี่นะครับ ให้จ้ำสาย B ลบ ตรงขั้ว BMS มาเข้ากับ ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วสายที่จะนำไปใช้นะครับ ขั้วบวกก็คือขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแล้วลบก็คือ ตรง P ลบตรงนี้นะครับที่จะนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะบักกีอันนี้คือผมจะบักกีให้แบบทำเป็นตัวอย่างนะครับแต่ถ้าทำจริงเราต้องทำให้สวยๆนี่นะครับ บักกีเข้าไปเลย สายตรงจุดนี้คือนำไปใช้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ สาย ขั้วบวกขั้วลบที่จะนำมาใช้งานคือตัวนี้นะครับตัวนี้ P ลบ ตัวนี้ P บวก นี่นะครับตรงนี้นะครับสายที่จะนำไปใช้คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับอย่าลืมจำสายจาก B ลบมาเข้าขั้วลบของแบตนะครับกระแสมันจะเดินได้สะดวกนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดไฟดูก็ได้นะครับ ก่อนยังไม่เข้า BMS นะครับ 26.7 อันนี้พอผ่าน BMS ก็ต้องได้เท่ากันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าใครมี Active Balance นะครับแนะนำให้ใส่นะครับ ตัวนี้ผมไม่มี Active Balance ผมก็เลยยังไม่ต่อนะครับผมมีแต่ระบบ CS นี่นะครับ อันนี้คือสายที่จะนำไปใช้งาน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำขายหรือทำอะไรเนี่ยเราค่อยเดินสายให้เรียบร้อยนะครับเนี่ย หุ้มสายแล้วก็ใส่ท่อหดอะไรให้เรียบร้อย ตัวนี้คือได้แล้วนะครับ